สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ Ais วันทูคอล นะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน ห้า ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครนะครับ ไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ เรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่งสามห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน หนึ่งสามห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สองนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสี่เจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจัน เจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจัน เจ็ดสี่เจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจัน ห้าห้าศูนย์ ดอกจัน สามสามห้าสี่ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ก็ครบห้าตัวนะครับ ให้เรานะครับลองกดให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ